แต่จะทำยังไงได้ฉันก็อยากเจอเขา
หอมหน่อย จะได้ไหม อย่าไปคิดเหนียว ไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
หอมเบาๆมิให้แก้มเจ้า เป็นรอ
แสดงว่า
ย
วันนี้ไม่โดนตี
พี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอมหน่อย
โอ้โห
จะได้
รางวัลเยอะ
ไหม พูดไม่ยักได้ ผู้ชายอะไร ไหนเป็นเช่นนี้
หอมนิดเดียว อย่าเหนียว ที่มากนักสิ
ใครเล่าเขาจะให้พี่ หอมฟรี ไม่มีรับรอง
เอาทำไมอ่ะ
หรือว่าพี่คง หอมได้ไป ไม่เคยมีผู้ชายที่คิดจะมา ลงของ
แม้ หากไม่มี สักคนสมัคร จับจองเปิดอกบอกหน่อยเถิดน้อง มีเจ้าของ หรือ
ยัง หอมหน่อย
เดี๋ยวแดนเซอร์บังมานี่
ไม่เกรง
ยิ่งยิ่งตัวเล็กๆอยู่ด้วย
ใจสา ว
โปรดอุทิศแก้มขาวให้ฟังได้หอมสักครั้ง
ถึง จะเป็นตาย
ไม่ยอมแน่ นายจากนาง
ให้หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
พี่สมพร
จ๋า
วันนี้พี่แอบพ่อหนีออกจากบ้านมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่สายใจ สายใจก็รู้สายใจไม่ต้องถามหรอกเอาเป็นว่าทุกเรื่องที่พี่กล้าทำเนี่ยพี่มีหาทางออกได้เสมอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หวังว่า สายใจคนนี้ คงไม่ไปเอวลอดงานสงกรานต์ที่ไหนใช่ไหม
นี่พี่ พูดอย่างก็ตาเห็นเลยพรุ่งนี้ว่าจะไปซะหน่อย
โดนพี่เป่าให้รักเสกให้ห ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใครจะกล้าไปล่ะไม่ไปหรอก
โปรโมทเพลงทุกฉาก
หรือว่า พี่คงหอมได้ไป ไม่เคยมีผู้ชาย ที่คิดจะมา ลองของ
แม้ หากไม่มี สันของ สมัครจับจอ
ปากหวานตลอด
ง เปิดอกบอกหน่อยเถอะน้อง มีเจ้าของ หรือยัง
หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาว ให้พี่ได้หอม สักครั้ง
ถึง จะเป็นตา
ไม่ยอมแน่ นายจากนา
ให้หอมแม้ เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืมหอม เลยไม่อ้ามือซะด้วย
รักเจ้าหัวใจ
โอ้โห หอมจริงด้วยอ่ะโดนจริงด้วยเนี่ย
อ๋อ
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาหอมไม่ดีครับ รับรางวัล รับรางวัลจ้ะ
อ้าวเองเฮง
ฮะ
ช่วงที่พระเอกนางเอกรับรางวัลเฮงเฮง
ทำไมครับ
บริโภคแม่ตะเคียนเงินจะเสร็จ
อย่าว่าแฟนฉัน
เออวันนี้ชุดใหม่ด้วย
หัวขาดเลยไง
เออนี่เป็นไงได้รางวัล
ครับ โบใหม่เลย โอ้โห นี่รางวัลเยอะเป็นพิเศษเลย
เขาฝากไว้
เดี๋ยวเกี้ยวอะไรเกี้ยวครับ
อ่ะให้ให้ทำให้ทำอะไรนะ
ขอบคุณ จ้า
เกี้ยว
โอ้โห
เอ๊ะ
เหรอเออเออ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะน้องจุก
เฮ ทำไมจับหู
อยากปากชิบหายเรียกน้องจุกเออ
น้องจุก
น้องแม่
ต้องเอาต้องเอา
เรียกหนูเหรอ
เออไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ทางคณะอ่อนกว่าเขาเพื่อน
หนูรักกับพี่
จ้ะ
มีแต่ความซื่อสัตย์
อุ้ย
พี่ซื่อเธอสัตย์
ว้าย ไม่ได้
เธอก็เลือกเอาสิเธอจะเป็นกระจงหนหรือว่าสมเสร็จ
พูดนั่นเลย ไม่เลย
อ๋อเอาสองอย่างเลยใช่ไหมไม่ต้องห่วง
รูปร่างรูปร่างอย่างนี้ต้องตัวเม่น
นะ คบคบกับพี่ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ให้เธอทำอะไร
เหรอ
แล้วพี่ก็จะไม่ทำอะไร
อ่ะแล้วจะแล้วจะอยู่กันได้ยังไงอะฮะ
และและ ก็ดูซิว่าจะเอาอะไรแดกกัน